สบายดีมื้อนี้ก็มาพบพ้อกันอีกแล้วกับช่องสาวอ้วน Channel เนาะมื้อนี้น้องอ้วนกับสิพามาย่างแถวอุทยานเบญจาสิริเนาะ อันนี้ก็จะอยู่แถวถนนสุขุมวิท
อยู่ติดกับ
บี ที เอส พร้อมพงษ์เนาะอันนั่งรถมาแล้วก็ลงมากับซีเมนเลย อยู่ติดถนนเลยแล้วน้องอ้วนไปซ้ำย่างเบิ่งรอบๆตรงนี้เนาะ อันนี้ก็น่าจะเป็นสวน น่าจะเป็นสวนหย่อมหรือสวนยังน้อยๆเนี่ยเนาะ แต่ก็ว่ามีความสวยงามไปลีเดี๋ยวน้องอ้วนพาย่างไปเบิ่งวิวบรรยากาศข้างในกับน้องอ้วนไปเลย น้องอ้วนบอกเลยว่านก ย่างหลายเลย แต่ว่าตอนนี้ฝนสิตกแล้วเด้อทุกคน น้องอ้วนพาไปข้างใน นกกระหลายเนาะแต่น้องอ้วนบอกเลยเลยว่าบรรยากาศก็ดี ตรงนี้ก็ดีอีกเนาะ เย็นดี ตอนนี้น้องอ้วนก็เข้ามาข้างในแล้วแต่ว่าบอกเลยเลยว่าฝนสิตกแล้ว แล้วก็ตอนนี้ก็ตกเย็นๆแล้วเนาะ น้องอ้วนบ่เคยฮู้มาก่อนเลยเด้ว่าหม่องนี้มีสวนให้มาย่างนำเนาะ ก็งามอีกน้องอ้วนบอกได้เลยก็ว่างามนะ อันนี้ก็สิเป็นมันก็เฮ็ดเป็นสระน้อยๆเนาะเป็นสระน้อยๆแล้วก็ปลูกดอกไม้เลี้ยงไปแบบเนี้ยโอ้ยถ้าน้องอ้วนอยู่ใกล้ๆน้องอ้วนก็สิมาวิ่งซุมื้อเลยน้องอ้วนว่า ถึงจะเป็นสวนน้อยๆเนาะแต่ว่ามีคนมาอย่างหลายหรือว่ามาวิ่งหลายคือกันเนาะ อันนี้คือ ไม่รู้ว่า น้องอ้วนกับบ่ฮู้ว่าเพิ่นนั่งเฮ็ดหยังอยู่เนาะก็แค่สงสัย <laughs> ผู้ใดฮู้ก็บอกแหน่ น้องอ้วนแค่สงสัย นะคะ น้ำเปล่าขวดหนึ่งค่ะ ตอนนี้น้องอ้วนซื้อน้ำเปล่าขวดหนึ่ง หิวน้ำบ่ไหว
สิบบาทนะคะ
สิบบาท มองเนี่ย ตอนเด็กๆน้องอ้วน
อยากเล่นอยากเล่น
ไอ้สดาว่าอยู่บ้านบ่มีอยู่บ้านบ่ได้เล่นไปนี่ปีนแต่ต้นไม้อย่างเดียว สระน้ำพวกนั้นก็จะเป็น สระ บ้านน้องอ้วนเอิ้นว่าฝาย ว้าว ต้องหันน้องอ้วนพาไปเบิ่งก่อน แต่น้องอ้วนรู้สึกว่า สวนนี่สวยงามอีหลีแล้วก็แบบเหมือนกับสะอาดอะ แบบว่าอุ้ยเห็ดแบบเรียบง่ายดีทั้งสวนสิบ่ใหญ่แต่ก็น่าเดินน่าย่างอีหลีเด้ อุ้ย เห็นเต่านะ ไปไหนเจ้าเต่า ใจเลย สงสัยเขายามาผิดที่มองหันแม่ซิมี่มองให้ลงไปยืนใกล้ๆสระน้ำหรือว่าน้องน้ำ ไปทางพูนดีกว่าโอ้ยแต่น้องอ้วนบอกเลยแล้วว่าสวนนี่บรรยากาศดีอีหลีทุกคนใครยังมากอ่ะมาได้เนาะ นั่ง บี ที เอส มามาลงสถานีพร้อมพงษ์ลงมาอยู่ติดถนนเลยทุกคน ลงมา ก็สิเห็นเลยว่าสวนมองนี่อยู่ติดถนนเลย เดี๋ยวน้องอ้วนพาไปเบิ่งทางนั้นดีกว่า โอ้ สวนนี่คือประทับใจน้องอ้วนแท้ จะบอกว่า ทุกคน เห็นวิวหรือว่าบรรยากาศที่น้องอ้วนมาได้บอก สวนนี่วิวงามไม่ดี แบบคือวิวรอบๆที่น้องอ้วนให้เบิ่งเนาะ น้องอ้วนบอกเลยเลยว่าเมืองเนี่ยถึงจะเป็นสวนน้อยๆที่น้องอ้วนบอกเลยเลยแต่วิวหรือว่าบรรยากาศอย่างอย่างงามเลยเนาะ มองนี่ก็สิมีคนมาเล่นเตะตะกร้อน้ำน้อยแล้วก็เล่นเตะบานเตะหยังแบบเนี้ยถ้า สวนนี่งามอีหลีวิวอย่างงามงาม เออ อันนี้น้องอ้วนบ่ฮู้ว่าเขาเล่นหยังเนาะ แต่ว่าว่าบ้านอ้วนบ่มี แต่อ้วนก็เพิ่งมาเคยเห็น เดี๋ยวแต่ก็บอกว่าถือว่าเล่นอีหยัง มีมองให้เล่นแบบนี้นำ ดอกอันนี้นะสิง่วงนอนมั้งเนี่ย โอ้ยบีบบีบบอกแล้วกระปอม กระปอม กระปอม ไปแล้ว ทางงามแบบนี้ก็สิดี เนาะ อันนี้คืออย่าง เด็กหน่อย คืออย่างเด็กหน่อยมั้ง เนาะ เขาเอิ้นอหย่างวะนี่ คืออย่างวะ เฮ้ยนึกบ่ออก น้องอ้วนบอกเลยเลยเนาะว่าสวนอยู่กรุงเทพบ่ว่าสวนสิอยู่ไสสิสวนอยู่แถวใดหรือว่าสถานที่หม้องใดก็มีแต่หม้องงามเนาะ น้องอ้วนบ่ได้เว้าไอ้นี่เด้น้องอ้วนเว้าอีหลีเลยเนี่ยมีแต่หม้องงามอีหลี โอ้ยอยากโหนนะเนี่ย จริงๆอ้วนอยาก น้องอ้วนบอกเลยเลยเนาะ สวนนี่น้องอ้วนสิส้มแล้วส้มอีกงามอีดี โอ้ยวิวบรรยากาศเย็นมายามนี่อย่างเย็นเลย น้องอ้วนบอกเลยเลยแต่ก็บ่ได้เป็นสวนใหญ่เลยเป็นสวนน้อยๆเนาะ รอบๆนี้เป็นสวนน้อยๆแต่ว่างามสวนหม้องนี้งามอีดี สำหรับมื้อนี้น้องอ้วนก็ขอจบคลิปไว้ส่ำนี้ก่อนเนาะสุดท้ายน้องอ้วนก็อยากฝากทุกคน อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม Subscribe ช่องสาวอ้วน Channel เพื่อเป็นกำลังใจให้น้องอ้วนเฮ็ดคลิปต่อไปเนาะสำหรับคลิปนี้ถ้าผิดพลาดหรือว่าอันใดน้องอ้วนก็ขอโทษผ่านคลิปนี้เลยเนาะสำหรับมื้อนี้ก็ขอกล่าวคำว่าบ๊ายบาย